พากันลุยทุ่งนาครับ นะครับ เจ๊ใหญ่พาซิ่ง <laughs> เจ๊ใหญ่พาซิ่ง
นี่ก็มาเกิดมาเพราะว่านี่ก็เยอะอันเลยโค้งเลย
บอย
โอ้ยมันไม่
โค้งคนคนคนลงหลายคนไปเถอะ คนลงหลายคนไปเถอะโค้งนี้นะ เออ
ปีโพยังกับเต็กจานนี่จะต้อง มุ่งลงแดงกันหน้าเพอ
เป็นเหรอ กุ้งลงเออ กุ้งลง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะโค้งนี่ฮะ ก็ขับค่อยๆครับชะลอชะลอ เปิดได้ปั่นจักรยานไป แท็กซี่เหรอ โอ้ย
เราเข้ามาเกิดมาน่ะเราเข้าเกิดมา
เหรอ ไม่มีกว้างเหรอ
กระซีไปอย่าลืมได้มาอุ่นฮะ
ภาษี
เออ
ค่อยค่อยเนี่ยค่อยอย่าออกกล้องเราวะ ค่อยอย่าออกกล้องถ่ายค่อยเนี่ย ทางไปนาครับพี่น้อง ทางไปนาครับ ลุยทุ่งนาทางทางไปนาพี่น้อง ทางไปทุ่งนา ลุยไปหน้าพี่น้อง ตอนนี้ทางไปหน้ากันสบายสบายพี่น้องเป็นระยะขึ้นจะเข้านะ พวกนี้พวกเขาปูหญ้าเขาโง่ควายกิน เขาปูโตปูหญ้าเขาโง่ควายกิน แหนพวก ต้นแหนพวกพี่น้อง มาลุยทุ่งนาพี่น้อง โอ้ยเขาเกี่ยวหญ้าละพี่น้อง ตอนนี้มีกาซิงพี่น้องถนนแคบแคบ แซงแดงไม่ได้พี่น้อง
เรานำกระจับลูก
เออน้ำมาจับเราโหดเอา ทางไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ทางไปหน้า ทางไปหน้าพี่น้อง ข้างเนื้อเป็นเนาะเป็นมาจับข้างเนื้อเป็นโฮธรรมดา มาจับในหน้าเพื่อ
นี่มันก็เลยพอรู้จัก
มีหัวจัก อ๋อมีหัวจักแล้ว หน้าเขาเป็นเตียวเนาะ ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา คือเอาคือเอากล้องเซอร์เมอร์มา เพลงเพื่อนะ กระแววบ่
เออ
เพลงกระแววเนาะ
เออ
โอ้เพลงกระแวว ประมาณหน้าพี่น้อง จำทางก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาตัดใหม่หมด ผู้ข้าก็ไม่ได้อยู่บ้านตั้งว่าสามสิบกว่าปีไม่ได้ออกมาเยี่ยมหน้าเยี่ยมท้อง จากหน้าเพ้อเป็นหน้าเพ้อ เดี๋ยวนี้คนก็นิยมอยู่หน้าไม่ได้อยู่เฮิน อันนี้เทงเซล่อบอนี่ อ๋ออันนี้เทงเซล่อเนาะ โอ้เถงเถงเขากับปางเฮินหลังนึงเนาะเฮ้ย เถงเขาค่ะ เขาบางกับเฮินหลังนึง
เฮ้ย
มาหอดแล้วพี่น้อง โอ้ย ถ้าเดี๋ยวมาหอดเถง
เออไม่แน่นี่
เถงเซล่อบ้านพลแดง ถ้าเดี๋ยวมาหอดเถง เราอยู่ทุ่งนา มาเก็บดอกไม้ไป เฮ็ดพวงมาลัยไปแต่งคันว่าเบงพี่น้อง ดอกไม้กำลังโรยล่าเนอะเฮ้ย อืม กำลังโรยล่า กำลังนี่เปิดนะเธอ เปิดเข้าไป บอกเจ้าของเขาแล้วเด้อนี่ฮะ
บอกแล้วชอบแล้ว
บอกเจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วเจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้ว เจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้ว
โอ้เออ
เจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้ว
เออตุน
โอ
ปะ
้
เออนี่
เออ อืมมาเอาที่ร่ม อันนี้เทงหน้าเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ค่ะเทงหน้าเสร็จแล้ว เทงหน้าเพิ่นกับปานเฮิรนหลังนึงพละมีห้องน้ำห้องวีเดีโอครบถ้วน เพิ่นอนุญาตเพิ่นมาเก็บดอกไม้ ตอนนี้ก็มาเก็บดอกไม้ไปแต่งเป็นพวงมาลัยไปแต่งขันมะเบงไปแต่งขันห้าขันสิบ มาเก็บดอกไม้ เอาไว้เอาไว้
เออ
เอาดอกไม้เอาไว้ไป ทำพิธีบวงสรวง ทำพิธีทำพิธีบวงสรวง องค์ปู่ เพิ่นแล้วแต่เพิ่นนับถือเด้อเพิ่นนับถือไปเลยกะ นับถืออันนั้นนับถือสูงสุดกับพุทธพระธรรมพระสงฆ์หละรองลงมากะ เอ่อเจ้าปู่เจ้าพูดง่ายๆก็คือแบบ
ปู่มเหสักหลักเมือง ปู่เจ้าบ้านเจ้าเมือง
อืม อืม
หลวงปู่นาค
ปู่นาคปู่นาคราชสูงสุดก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
เออรองลงมากับพ่อแม่พ่อแม่แล้วก็ ต่อมาก็เป็นแบบปู่ แบบปู่ก็คือบอกปู่นาคราชหรือปู่เจ้าที่เจ้าทาง
ปู่เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ปู่เจ้าที่เจ้าทางอย่างนี้แหละ
ปู่คุมบ้านคุมเมือง
อืมปู่คุ้มบ้านคุ้มเมืองมาเอิญนี้เราบองสงปู่ไพปู่ปู่นาคอือลือเพิ่นก็เลยมาเก็บเอาดอกไม้ มาเก็บเอาดอกไม้เพื่อที่จะไปแต่ง
ขอโชคขอชัยเพราะว่าพรุ่งนี้นะวันที่สิบหก
อืม พรุ่งนี้วันที่สิบหกก็ต้องมา
วันเอาโชคเอาลาภ
ทำวันเอาโชคเอาชัยเอาโชคเอาลาภ
เอาโชคเอาชัย
เอาโชคเอาลาภอืมมาคิดว่าก็งามงามเนาะ เออมาคิดว่าก็งามแท้โอ้ย มาคิดว่าก็งามงามผม ไว้งามนะมีเป็นแมงมีเป็นมดพี่เหรอ เฮิร์นมันเป็นแมงเป็นมด
ฮัก
เฮิร์นมันเป็นแมงเป็นมดเฮิร์นเพิ่นผัด
อือ โอ้
ตอนนี้ก็มาเก็บดอกดาวเรืองนะครับผม
หลายผู้
นี่เก็บดอกดาวเรืองนะครับ เก็บดอกดาวเรืองนะครับผม เก็บดอกดาวเรืองนะครับผมกลับไปทำ พวงมาลัยแล้วก็ทำ ที่บวงสรวงของ
งามเนาะไอ้ตุน
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจ ที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ